ไม่ไม่ทราบรายละเอียดเท่าไหร่นะคะแต่จะบอกเกี่ยวกับพี่นายนิดนึงกับเจ็ดเสมียนก็คือพี่นายกับเมย์เนี่ยโตมาด้วยกัน เกือบยี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้วนะคะก็ทำอะไรอ่าแล้วพี่นายเขาเป็นคนที่มีฝีมือมากๆนะคะด้วยคนเราด้วยมีความรู้เยอะมักจะมีความรับผิดชอบเยอะนะคะนี่คือสิ่งที่ดีกับพี่นายนะคะเขามีความรู้เยอะเพราะฉะนั้นเขาแบ่งความรู้ให้กับทุกๆคนที่ด้อยโอกาสหรือว่าอยู่นอกไกลจากกรุงเทพนะคะมันบางทีเราจะเห็นหลายคนที่เก่งมากๆแต่ไม่ยอมแบ่งความรู้หรือว่าไม่ยอมไปคือเก็บงกอ่ะเก็บไว้กับตัวเองนะคะแต่พี่นายมีเท่าไหร่ให้ทุกคนนะคะแล้วก็แบ่งแล้วก็สอนทุกคนแล้วก็สอนทุกคนให้มีศิลปะในหัวใจเมื่อทุกคนมีศิลปะในหัวใจเราไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแน่นอนนะคะมีแต่ความรักเพราะฉะนั้นศิลปะมันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าเป็น entertainment นะคะเป็นแค่ละครมันเป็นอะไรให้สอนคนให้เป็นคนให้เป็นมนุษย์นะคะคำว่าศิลปะมันทำให้คนเป็นมนุษย์จริงๆค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือศิลปะและการแสดงดีๆในเทศกาลเจ็ดเสมียน Art Festival ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ของชุมชนศิลปะค่ะและสัญญานะคะว่าถ้ามีอะไรดีๆแบบนี้ Break a leg จะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนค่ะวันนี้นะคะขอลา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 
ลา
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือศิลปะและการแสดงดีๆในเทศกาลเจ็ดเสมียน Art Festival ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ของชุมชนศิลปะค่ะ และสัญญานะคะว่าถ้ามีอะไรดีๆแบบนี้ Break a leg จะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะขอลาไปกับบรรยากาศของการแสดงดีๆในเทศกาลแห่งนี้ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ ไปค่ะ
No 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 I don't like him.
เออ เจ้านางกึดดีแล้วก็เจ้า
ข้าเจ้ากึดดีละ เออ สนม
เจ้า
ข้าเจ้าขอถามอย่างเจ้าได้ก่อ
ว่ามาเลยเจ้านาง
Is he gay?
โอ้ มันจะไปเรืออย่างเจ้านาง
ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย
เออเจ้าชาย
มันเป็นความประสงค์